ผมออกกำลังกายไปเนี่ยผ่านมา 4 เดือนเข้าสู่เดือนที่ 5 แล้วนะครับ ก็จะมาให้เพื่อนๆดูลายกล้ามเนื้อนะครับ ว่าพัฒนาไปถึงไหนแล้วนะครับ ผมเพื่อจะได้มีกำลังใจออกกำลังกายต่อไปนะครับ ผมถ้าจะเอาตัวผมไปเทียบกับนักเพาะกายก็คงไม่ได้เนาะเพราะว่าผมเพิ่งเล่นมา 2 ปี 2 ปี 6 เดือนนะครับ แล้วก็เพิ่มความเข้มข้นมาอีก 4 เดือนอย่างที่พูดนะครับ วันนี้เป็นวันแรกนะที่ผมมาเล่นกล้ามนี้เข้าสู่เดือนที่ 5 แล้วล่ะโอเค ขออนุญาตถอดเสื้อครับ โอเคครับ ได้จักรยานจะล้ม โอเคเลยครับผม นี่หุ่นก็จะประมาณนี้เลยเพื่อนทุกคน ผ่านมาเข้าสู่เดือนที่ 5 แล้วนะครับสำหรับเพิ่มความเข้มข้นนะครับ ในการออกกำลังกายเล่นกล้าม หน้าอกก็จะตั้งประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคครับผม แต่ว่าหัวไหล่ผมยังด้อยอยู่นะ หัวไหล่ด้อยมัดไหนก็คือ ไหล่หน้านะครับ ไหล่หน้ายังด้อยอยู่ ไหล่ข้างก็เริ่มมีบ้างแล้ว แล้วก็ไหล่หลังก็เริ่มมีบ้างแล้วเนาะอ่ะให้ดูแผ่นหลังครับ โอเค ผมก็โพสไม่ค่อยเก่งเนาะ เพื่อทุกคนจะได้มีกำลังใจในการออกกำลังกายเล่นกล้าม เดี๋ยวจะมาบอกเคล็ดลับว่าทำไมกล้ามเนื้อพัฒนาเร็วขนาดนี้ เวลาที่ผมมาออกกำลังกายทุกครั้งเนี่ย ผมจะต้องมีของกินมากินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไก่ ไก่ผมก็ต้องกิน แล้วก็ กินไก่เยอะๆนะครับ ตามแบบของพี่มานคานซิงเลย ที่แสดงเป็นพระศิวะมหาเทพนะครับ เขาจะกินไก่ตลอด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนมถั่วเหลืองขาดไม่ได้เลย วันหนึ่งนี่ผมกินไม่ต่ำกว่า2 กล่องนะครับ โอเค บางทีก็กินเป็นขวด นะครับ ประมาณนี้เนาะโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวบางคนจะบอกว่าเอ๊ะแค่นี้ก็มาอวดอะไรอย่างเงี้ย หน้าอกตอนนี้หน้าอกผม99 เซนแล้วนะทุกคน เพิ่มมา1 เซน <laughs> น่าภาคภูมิใจตรงไหนวะ อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะครับผม ค่อยๆพัฒนาไปครับ ก็ขอให้การเล่นการมาให้ดูครั้งนี้จะได้มีกำลังใจครับ